เลยที่ได้ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ให้กับทุกคนค่ะ วันนี้ได้ข้อความข้อความหนึ่งซึ่งจะเอาออกมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะ ซึ่งข้อความนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้เห็นเมื่อคืนนี้ค่ะ ก็เลยต้องจดไว้เลยค่ะ เพราะว่าสำคัญมากๆเลย คือ 6 ข้อที่คุณทุกคนหรือมนุษย์เราทุกคน คนเราทุกคนจะต้องรู้ใน 6 ข้อนี้ค่ะ 1. ก่อนที่คุณ จะอธิษฐานจิตอะไร หรือก่อนที่คุณจะ สวดมนต์ขอพรอะไร คุณจะต้องเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทานพรให้คุณ และคุณจะได้ในสิ่งนั้น และข้อที่2ค่ะทุกคนค่ะ ข้อที่2ก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกไป ให้คุณฟังหัวใจของคุณก่อน ให้คุณฟังและตระหนักก่อนแล้วค่อยพูดออกไป มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ และข้อที่3ค่ะ ก่อนที่คุณจะรู้จักการใช้เงิน ขอให้คุณรู้จักการหาเงิน หาเงินรู้จักคุณค่าของเงินซะก่อน และข้อที่4ค่ะ ก่อนที่คุณจะเขียนอะไรออกไป ขอให้คุณคิดสักนิดนึง เพื่อที่สิ่งนั้นมันจะไม่กระทบกระเทือนถึงใคร ให้เสียหาย และข้อที่5ก่อนที่คุณ จะล้มเลิกบางสิ่งบางอย่าง คุณจะต้อง พยายามอย่างสุดความสามารถซะก่อน มันเป็นสิ่งที่ใช่มาก และข้อที่6คือก่อนที่คุณจะตาย ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ยอดเยี่ยมที่สุด และคุณจะได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 เป็นคำตอบของคนเราทุกคนค่ะ